สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง น้องแสนดื้อจะเป็นยังไงกันเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ คุณยายเข้ามาเลยค่ะ แล้วเฟิร์สอยู่ในบ้านใช่ไหม ใช่ค่ะคุณยาย โหไหน ไม่ได้เจอเฟิร์สตั้งนานน่ะ เฟิร์สคุณยายมาแล้วฮ่าคุณยาย นี่ อย่าดื้อกับคุณยายนะ เดี๋ยวพี่จะออกไปซื้อของ เย้ โอเคค่ะ หนูไม่ดื้อหรอก เฮ้ยครั้งที่แล้วก็พูดแบบนี้ เดี๋ยวพอกลับมายายก็มาบอกว่าเนี่ยดื้อดื้อดื้ออะไรเนี่ย เฮ้ยครั้งนี้จะไว้ใจได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวยายจะทำน้ำซุปให้กินนะ โหหอมโปรดหนูเลยค่ะ เออโอเค งั้นเดี๋ยวหนูไปซื้อของก่อนนะคะคุณยาย เดี๋ยวอยู่กับเฟิร์สไปก่อน โอเคจ้า อ๋อขอโทษนะคะคุณยาย ไม่เป็นไรจ้ะ อืม เดิน ดีๆนะค่ะ อืม อ่านะเฟซ อ๋อ นะ คิดว่า เฟ เอ่อเฟิร์สอะ เห็นได้ข่าวว่าคุณยายมาบ้านอะแล้วเฟิร์สจะดื้อกับคุณยายไหมเนี่ย เอ่อหนูก็ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ค่ะนะ อืม อืม นะเห็นมาบ้านทีไรนะดื้อทุกทีเลย หนูก็ว่างั้นเลยค่ะ ตอนแรกๆอ่ะ หนูก็เห็นว่ามันรักรักยาย แต่พอนั้นก็แบบไม่รักยายค่ะแบบ อืม แบบบ่นยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอางั้นนะไปก่อนนะค่ะ เฮ้ย นะเฟซพูดก็จริงอะนะ อืม เจมก็มายืนอยู่หน้าบ้าน ส่วนส่วนลุงอาร์ตก็ไม่ยอมออกจากบ้านมา เลยมัวแต่อยู่ในบ้าน ดูรถก่อน โอเคไม่มีรถรีบวิ่งเลยดีกว่า อืม ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าวันเนี้ย อ้าวเจน เจลลี่ เออว่าไง พี่เจลลี่วันนี้มีอะไรกินไหมอ่ะ เออก็มีแต่ของร้อนๆอ่ะ ส่วนของข้างหลังอ่ะก็เย็นไปหมดเลยอ่าช่วงนี้ก็แบบ หนาวๆ ว เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตกอะไรเงี้ยงั้นกินของร้อนไปก่อนแล้วกัน หนูเอา อันนี้ แล้วก็อันนี้ โอเคจ้ะ เออว่าแต่ว่าคุณยายมาบ้านใช่ไหม ใช่ค่ะ เอ่ม พี่อ่ะขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่ารีบกลับไปดูเหอะ เผื่อแบบ เฟิร์สจะแบบดื้อกับยายอะไรเงี้ยอืมหนูว่าหนูยังยังไม่รีบกลับอะค่ะ หนูจะแบบไป ดูไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าตามใจตามใจ อืมคุณยายคะเดี๋ยวคุณยายทำแกงไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวหนูขอไปเล่นเกมก่อนนะคะ เอานี่นี่ อะอะไรเหรอคะ ทำไมไม่อ่านหนังสืออ่ะ หนูก็อยู่ปสามแล้วนะ อืมก็หนูอยากเล่นก่อนนะคะ ทำไมพี่พี่เขียวยังเล่นเกมได้เลยอะคะ ก็พี่เขียวเขาโตแล้วอีกอย่างเขาก็ไม่ได้เล่นเกมตลอดเวลานะ อืมหนูไม่อยากอ่านหนังสือเลยอะค่ะ อ่านหนังสือมันน่าเบื่อค่ะ เฮ้ย ไปอ่านหนังสือ ไม่เอาค่ะ ไม่เอา นั้นยายให้ดู หน้าห้านาทีนะ เย้ค่ะคุณค่ะ เฮ้ยหลานคนนี้นี่นะ เฮ้ย วันนี้ เราอ่ะ อันนี้คือโต๊ะอ่านหนังสือ อันนี้คือโต๊ะเล่นเกม เราก็ต้องเล่นเกม โอ้ยโอ้ย ยิงยิงยิงปูม เฮ้ย รีบกลับก็ได้ ก็จริงกับที่พี่เขาว่านะ ไปรีบกลับดีกว่า แต่เอ๊ะ นั่นพี่ พี่ พี่ฟ้านี่นะ พี่ฟ้า ว่าไง วันนี้ออกมาเดินเล่นร้อนร้อนเนาะ ใช่ค่ะร้อนมาก ห้านาทีแล้ว ไม่อ่านหนังสือแล้ว เล่นต่อ คุณยายคะ เมื่อไหร่คุณยายจะทำแกงให้หนูคะ ก็ยายก็รอให้หนูเล่นเกมให้เสร็จก่อน ไม่เอาค่ะคุณยายนะหนูเล่นของเล่นรอนะคะ โอ้น่าเล่นสุดๆเลย เล่นดีกว่า <laughs> อ่าวันนี้ไม่มีตุ๊กตาตุ๊กตาหายไปไหนไม่รู้เล่นบ้านอย่างเดียวก็ได้จัดของใหม่ เล่นตรงนี้ เฮ้ย ยายไปทำกับข้าวแล้วค่ะหนูหิวแล้ว โอ้ยยายก็คิดเมนูอยู่ว่าจะกินอะไรกับน้ำแกงดี ยายก็รีบทำสิคะ จะให้ยายรีบทำอะไรก็ยายก็คิดอยู่ เอ่อวันนี้กินไข่เจียวไหม ไม่เอาค่ะหนูจะกินไก่ทอด งั้นไก่ทอดกับผักด้วยนะ ไม่เอาค่ะหนูไม่เอาผักนะคะ ต้องกิน ไม่เอาค่ะ ไม่งั้น ยายจะไม่ทำขนมจีนกับแกงเขียวหวานให้แล้วนะ มีของโปรดแล้วด้วย งั้นกินก็ได้ค่ะ โอเคงั้นเก็บของเล่นก่อน ไม่เอาค่ะหนูไม่เก็บเดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้ ยายบอกให้เก็บไงเดี๋ยวมันขวางทางเดิน ไม่เอาค่ะ คุณยายจะเก็บของหนูทำไมคะ ก็ยายอ่ะเดินก็ลำบาก ไม่เอาค่ะ คุณยายเอากอกมากางให้ใหม่เลยเนี่ยค่ะ โอ้ย ไม่เอาค่ะ ไม่เอา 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 นี่แล้วหนูจะนอนกลมกับพื้นทำไมเนี่ย พื้นเนี่ยก็มีขี้ฝุ่นนะ ไม่เอาค่ะ คุณยายต้องกางให้หนู ไม่เอาค่ะ ไม่เอา คุณยายต้องกางให้หนูเดี๋ยวนี้เลย ไม่เอาค่ะ เออซื้อของเสร็จแล้ว โอ้โหคุยกับพี่ พี่ตั้งนานนะ ไม่เอาค่ะ ไม่เอา คุณยายต้องกางให้หนูค่ะ ไม่เอา หนูไม่ยอม คุณยายต้องกางให้หนู เฮ้ย นั่นเสียงอะไรน่ะ เสียงเฟิร์สนี่นะ ไม่เอาค่ะ คุณยายต้องทำให้หนูไม่เอา นี่เฟิร์ส หยุดเดี๋ยวนี้นะ อะไรคะ นี่ แล้วหนูจะไปงองแงกับคุณยายทำไม ก็คุณยายเขามาเก็บของเล่นหนูอะค่ะ นี่ ยายจะบอกอะไรให้ฟังนะ ยายอะไม่ได้ทำอะไรเฟิร์สเลย เฟิร์สอะเล่นของเล่นแล้วก็ไม่ยอมเก็บ แล้วก็มาโวยวายใส่ยายแล้วก็ไปนอนดิ้นกับพื้นอะนี่ พี่บอกแล้วไงว่าอย่าดื้อกับยาย หนูไม่ได้ดื้อ ยายนั่นแหละที่มาทำของหนูเนี่ย นี่ พี่จะบอกให้นะ ยายเขาที่ต้องเก็บเนี่ย เพราะยายเขาอะจะทำอาหารให้แล้วอีกอย่างนะมันก็เลอะเทอะทั่วบ้าน แล้วอีกอย่างนะ ยายเขารักเรามากเลยรู้ไหม ทำอาหารทั้งซื้อชุดซื้ออะไรให้เนี่ย และแถมจะเอา แล้วแถมยังเอาตังไปตัดหน้าม้าให้เราอีกเนี่ย แล้วกว่าจะตัดสวยอย่างนี้ได้ อือหือ เนี่ยยายเขารักเรา แถมยังซื้อของเล่นให้เราอีก จริงเหรอคะ จริงสิ จริงๆมันไม่ใช่ตังค์พี่หรอก ยายอะโอนตังค์ให้พี่แล้วพี่ก็พาไปซื้อเนี่ย แต่แค่ยายเขาอยากอยู่บ้าน เลยให้พี่พาไปซื้อแทน จริงเหรอคะ จริงสิ แล้วหนูมาดื้อแบบนี้กับยายไม่ได้นะ อืม ขอโทษนะคะยาย ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ อืม น้องก็รักยายนะคะ ยายก็รักหนูจ้ะ วันหลังหนูอย่าดื้อกับยายแบบนี้อีกนะ โอเคค่ะ หนูจะไม่ดื้อแล้ว อืมพี่คะหนูขอโทษนะคะที่ดื้อกับยายแล้วก็ดื้อกับพี่ ไม่เป็นไรจ้ะ วันหลังอย่าดื้ออีกนะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง เด็กน้องแสนดื้อนะคะ เป็นไงบ้างคะถ้าสนุกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Shanamonroll ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย